สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องฝนมีรถระดับผู้บริหารนะคะ สุดหรูเลยคันนี้เลยนะคะ Honda Accord หนึ่งจุด ห้า อี แอล Turbo คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวรถเป็นสีดำสวยเรียบหรูดูดีนะคะ ฟังก์ชันแน่น ออปชั่นเพียบ น้องฝนต้องยกให้ Honda Accord คันนี้เลยนะคะ ราคาเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รถระดับผู้บริหารเอาไปใช้กันเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องฝนไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลย คันนี้นะคะพี่ๆขาบอกเลยว่าสวยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถภายนอกกันก่อนเลยนะคะอ่ะนี่ด้านหน้าก็ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะ รับประกันแน่นอนนะคะ รถของเราไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ Honda อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถเลยนะคะ สภาพตัวรถสวยมากๆพี่ๆใครที่ได้เอาไปขับนะ บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มอ่ะคันนี้อะพี่ๆสภาพสวยเดิมแท้นะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ พี่ๆขานี่เลยนะคะอ่าเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพตัวรถรอบคันก็สภาพสวยนะคะ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะพี่ๆขาประตูมือจับเป็นโครเมียมเปิดปิดได้ด้วย smart keyless นะคะ นี่เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะก่อนอื่นเลยนะคะน้องฝนก็จะให้พี่ๆดูเม็ดอาร์ตกันก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่ๆขาเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะอ่ะนี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆขาเม็ดอาร์ตกลมสวยงามรับประกันรถของน้องฝนไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขาอ่ะสภาพตัวรถภายในนะคะ สวยหรูระดับผู้บริหารน้องฝนบอกแล้วว่าคันนี้นะคะ ใครได้เอาไปใช้ใครได้เอาไปขับ ได้รถสภาพดีเกรด เอ อย่างแน่นอนจ้าเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะนะคะ สภาพสวยปกติ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมนะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ ได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะนี่เลย เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ นี่สภาพสวยมากค่ะพี่ขาอ่ะภายในอ่ะขออนุญาตอุ้ยจะเข้ามานั่งนิดนึงนี่ หน้าจอใหญ่โตมากแม่อ่านี่ค่ะ เครื่องเสียงวิทยุอะไรก็ใช้งานได้ปกติแอร์นะคะ ปรับได้สองฝั่งนะคะ คนนั่งข้างก็ปรับตรงนี้ได้เลย เย็นหนาวอะไรก็คือปรับได้ตามความต้องการของคนนั่งข้างเลย เขาจะหนาวหรือเขาจะเย็นอะไรก็คือปรับได้หมดเลย ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับคนขับนะ ของคนขับก็อยู่ฝั่งนี้นะอ่ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่พี่ขาคันนี้ก็คือสวยเรียบหรูดูดีมากแม่ รถระดับผู้บริหารใครบ้างไม่อยากได้เนาะน้องฝนก็ยังดักได้เอาไปขับอ่ะมันเป็นเทอร์โบด้วยนะคะเครื่อง พันห้าร้อย ปีก็ใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋ารถสภาพสวยเกรด เอ นะคะพี่ๆรับประกันรถของน้องฝนไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนจ้ารถสวยรถเดิมนะคะแบบนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะอยากออกรถกับน้องฝนนะคะเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนี่อ่าเป็นปุ่มสตาร์ทเรากดตรงนี้ได้เลย นี่ นี่ค่ะ นี่หน้าจอก็คือเป็นดิจิตอลแล้วนะคะมี Paddle Shift นะคะตรงนี้เลยนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ Paddle Shift นี่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆขานี่คันนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสภาพตัวรถสวยใหม่เอี่ยมเลยนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ นี่เลยอืม นี่ค่ะนี่ ที่ชาร์จแบตอะไรก็มีให้ครบนะคะนี่ power outlet ก็มีให้ครบนะคะ นี่นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีปุ่ม Eco Mode นะคะแล้วก็สปอร์ตนะคะนี่ที่วางแก้วให้สองช่องนะจ๊ะตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของนะคะต่างๆเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่พี่ขาพูดถึงหน้าจอนี่ใหญ่โตมากแม่ อะ นี่ ใหญ่โตมากๆนี่ นี่ค่ะ นะ ใหญ่โตมากเชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะพี่พี่ขาใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถสภาพสวยมากคันนี้นะ ใครได้เอาไปใช้ใครได้เอาไปขับนี่น้องฝนบอกเลยว่าคุ้มสุดๆรถสภาพสวยๆแบบนี้โอ้เบาะปรับไฟฟ้าสมมติว่าน้องฝนดับเครื่องนะคะเบาะก็จะปรับปรับลงมาเลยก็คือปรับแบบอัตโนมัติมาเลยนะ สภาพสวยมาก นี่ที่แผงประตูนะคะก็มีลูกเล่นนี่ออโต้บานคนขับนะนี่ไม่ได้ออโต้นะคะแล้วก็ล็อกปลดล็อกนะคะนี่ค่ะอันนี้เซตเก้าอี้นะคะเก้าอี้คนขับนะคะเซตหนึ่งคนเซตที่สองเซตสองคนนะคะก็คือเซตตามความต้องการของคนขับเลยนะคะว่าปรับ ระดับแบบไหนนะคะตามความที่แบบว่าเออดูเห็นมองเห็นขับถึงนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่พี่ขา อ่ะ มาค่ะ ภายในนะคะนี่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวฝนขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนะคะ <laughs> นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่พี่ขาเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะนี่ค่ะ รับประกันนะคะรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะนี่ภายในนะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะอ่ะกว้างขวางมีช่องแอร์ให้สองช่องตรงนี้ก็เป็นที่ใส่วางแก้วน้ำให้นะคะนี่เลยค่ะพี่พี่ขา ใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะพี่ๆนี่สภาพสวยด้านหลังก็กว้างขวางนะคะไม่แออัดนะคะนั่งสะดวกสบายนะคะไม่อึดอัดไม่แออัดเนาะภายในก็เรียบหรูดูดีนะคะ เดินทางไกลนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ รถแบบเนี้ยเขาก็นิยมใช้กันเยอะนะพี่ๆ ใครที่หาอยู่หรือใครที่แบบว่ากำลังต้องการใช้รถนะคะ รถเก๋งนะคะ สภาพสวยดูดีนะคะ มาได้เลยค่ะพี่ๆขา ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะนี่ค่ะ นี่เลย ขวางขวางตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่เปิด อ่ะ เปิดของ เออเดี๋ยวนะ มันล็อกอยู่ ก็ใช้งานได้เปิดเอาของจากด้านหลังเนี่ย สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะ โอเค ภายในก็จะประมาณนี้นะคะพี่พี่ขาภายในก็จะประมาณนี้เนาะ เหมือนใครที่หาอยู่นะคะ อยากได้รถเอาไปขับนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ นี่เลย Accord นะคะ ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อย ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะ พี่ๆนี่เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ ภายในด้านหลังนิดนึงนี่กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะ สามารถกดเปิดได้เลยนะคะพี่ๆขา นี่ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ วางของตั้งของได้เยอะนะคะ นี่ นี่เลย อ่าตรงนี้นะคะก็ เดี๋ยวนะ อ่ะมีมีที่ปรับตรงนี้ด้วยนะคะพี่ๆขาใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ด้านหลังก็ตรงนี้ก็ที่น้องฝนบอกเลยว่าที่ด้านหลังเนาะก็สามารถเปิดออกมาแล้วก็มาหยิบของจากด้านหลังได้นะคะ จะหยิบอะไรก็หยิบได้นะคะนี่ค่ะ มีอะไรมาให้บ้างเราก็สามารถมาเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์อะไรก็มีมาให้ครบนะคะ มีมาให้ครบใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีขาดนะคะ สภาพปกติสภาพสวยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะเม็ดอาร์ตอะไรก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างนะคะรถของน้องฝนไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนจ้ะพี่จ๋านี่ด้านหลังตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะสภาพยังคงสภาพสวยเดิมนะคะพี่พี่ขา อ่า ใครที่หาอยู่นะจ๊ะ Honda Accord นะคะ สภาพสวยสีดำนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะพี่ๆอ่ะตรงนี้นะคะมีกล้องมาด้วยเขาเรียกว่า Honda Lane Watch นะคะ สามารถเหมือนกับเออเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็นี่ตรงนี้มันก็จะขึ้นที่หน้าจอด้านในตัวรถนะคะ ยังเหมือนกับเป็นจุด เหมือนกับเราเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วมันเรามองตรงนี้ไม่เห็นที่กระจกไม่เห็นมันก็จะดูตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะสะดวกสบายมากนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันสักนิดนึง นี่ฝั่งคนนั่งข้างก็สภาพปกติ เบาะก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขา อ่ะพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งระดับผู้บริหาร Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ราคาเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาสอบถามน้องฝนได้ น้องฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน สนใจโทรหาน้องฝนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรมาได้เลย เรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้น้ำฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ